เดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาแล้วมาถึงแล้วก็ขอใช้เวลาที่มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดที่จะมากได้ เวลาเดินจงกรม ก็ขอให้ตั้งใจเดินจริงๆอย่าเป็นแต่เดิน เวลาเดินก็ขอให้ทันปัจจุบันจริงๆต้นยกกลางยกสุดยกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันทันจริงๆ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันจะเคลื่อนไหวโดยวิธีอย่างไรก็ตามขอให้ทันมันทุกอย่าง ความคิดที่เกิดขึ้นก็ขอให้มันทันทุกอย่าง เมื่อใดเราสามารถทำให้มันทันมัน ตามันเคลื่อนไหวหรือมีปฏิกิริยาอย่างไรเราก็ทันมัน มันเห็นอย่างไร เราก็ให้ทันมันและขณะนั้นใจของเรามันคิดอย่างไรก็ให้ทันมัน หูได้ยินเสียง เสียงที่เราได้ยินก็ให้มันทันมัน ให้ทันเสียง แล้วก็ใจที่รู้เสียงนั้นก็ให้ทันมัน จมูกได้กลิ่น ก็ให้มันทัน ทันการเคลื่อนไหวของจมูก กลิ่นที่มากระทบจมูก แล้วก็ใจที่รู้อาการกระทบกลิ่นนั้นก็ค่อยทันมัน เวลาสัมผัสอาการต่างๆก็ให้มันทันมัน ว่ารสอะไรเปรี้ยวหวานอย่างไร เพราะอะไรจึงมันกระทบอย่างนี้ และใจที่รู้ของอาการกระทบกลิ่นนั้นก็ให้ทันมัน กายของเรามันถูกต้องอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ให้มันทันมัน ใจของเราให้รู้ทันมัน ส่วนมากของเราไม่ทัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมาเราไม่ทันปล่อยให้ใจเพลินไปตามอารมณ์ เพลินไปตามรูปเพลินไปตามกลิ่นเพลินไปตามรส เพลินไปตามเสียงเพลินไปตามสัมผัส เราอยู่ในประเภทที่ว่า แมลงภู่แมลงผึ้ง ที่วิ่งมาแสวงหาเกสรดอกไม้ ตามปกติแมลงภู่ก็ดีแมลงผึ้งก็ดี มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันวิ่งหาแสวงหาซึ่งกลิ่นอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้ฉันใดใจของเราก็เหมือนกันมันไม่อยู่นิ่ง แล้วก็วิ่งไปตามรูปวิ่งไปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสตามธรรมอารมณ์เมื่อมันวิ่งไปแล้วมันไม่วิ่งไปเฉยๆมันเอาความโลภความโกรธความหลงเอามานะทิฏฐิ อะไรกี่ปาทานเข้ามาด้วยคือมันเอาความดีใจเสียใจมาด้วยมันไม่ไปเฉยๆเพราะฉะนั้นใจของเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องรู้อาการเคลื่อนไหวของรูปของนาม รูปมันเคลื่อนไหวอย่างไร มีปฏิกิริยาอย่างไร ให้รู้ทันมันใจของเรามันเคลื่อนไหวอย่างไร และขณะที่มันเคลื่อนไหวอยู่นั้นมีอะไรที่เกิดขึ้น ความโลภโกรธหลงมีไหมหรือว่าใจของเราเป็นบุญเป็นกุศล ก็ให้รู้มันตลอดเวลา เมื่อเรากำหนดอาการพองอาการยุบเหมือนกัน พองหนอยุบหนอไม่ใช่ว่าเราจะพูดแต่ปากเปล่า เราต้องรออาการพองต้นพองกลางพองสุดพองมันเป็นอย่างไร อาการพองอาการยุบเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างไร ขณะมันเป็นอย่างไร มันหยาบมันละเอียดแค่ไหนเพียงไร ในขณะมันกระทบอยู่นั่น โลภโกรธหลงมันมีไหมโทสะโมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชามีไหม แล้วก็ดูมัน ให้เห็นให้ทันเวลาเพราะเหตุใดจึงให้ทันมันทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะว่าคุณสมบัติที่เราต้องการอยากได้อยากถึงนั้น เช่นสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพาน ที่เราต้องการที่จะได้นั้น หากว่าเราไม่ทำสภาวะดังกล่าวมาแล้วให้สมบูรณ์แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้มาซึ่งสามัญญผล เพราะว่าสามัญญผล คือสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพาน หรือว่ากามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลหรือโลกุตตรกุศลจะเกิดขึ้น ก็เกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจของเรานี้ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นสมาธิก็ดีฌานก็ดีจะเกิดก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจพองยุบ พอย่างซ้ายอย่างนี้ไม่ใช่ไปเกิดที่อื่นมองข้ามปัญหาใกล้ตัวเองมองข้ามรูปข้ามเสียงข้ามกลิ่นข้ามรสข้ามสัมผัสมองข้ามตาหูจมูกลิ้นกายใจมองข้ามอาการพองอาการยุบอาการขอย่างซ้ายย่าง เรามองข้ามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ เพราะอะไรจึงมองข้ามเพราะว่าเป็นสภาวะที่ เคยชินแล้วเมื่อเป็นสภาวะที่เคยชิน ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมันการที่ปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละสามัญญผลจึงไม่เกิดขึ้นแก่เราเพราะเราลืมไปเผลอไป ตามอารมณ์ที่มาเกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดได้ว่าโบราณท่านกล่าวว่าร่างกายยาวหวานะคืบนี้เถอะเป็นแก้วสารพัดนึกสามารถที่จะนึกได้ทางใจหมาย ถ้ามีความฉลาด แต่พวกเราทั้งหลายก็มองข้ามอีกนั่นแหละ ก็คิดว่าแก้วสารพัดนึกมันอยู่เป็นของวิเศษอยู่เขาลูกโน้นอยู่เขาลูกนี้หรืออยู่กับผู้ที่วิเศษอย่างโน้นอยู่กับผู้วิเศษอย่างนี้ มองข้ามปัญหาใกล้ตัวเอง ไม่มองตัวเองไปมองอย่างอื่นจึงไม่ตามมัญญผลที่เราต้องการหรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็มุ่งหวังแต่ว่าจะได้สมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระอมตะมหานิพพานแต่ความอยากได้ของเรามันมีจริงแต่มองข้ามสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ ผลที่เราต้องการจึงไม่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าหลวงพ่อเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากายยาวหวานะคืบนี้ เป็นสิ่งที่สามารถ จะให้เกิดทรัพย์สมบัติทั้งที่เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นโลกุตระ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นมันเกิดอยู่ที่นี้คือหมายความว่าผู้ที่ แสวงหาทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรม เขาก็แสวงหาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้ เขาฉลาดในการแสวงหา เขาแสวงหาจากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจจากข้อมือข้อเท้าจากหูจากคอจากแขนอะไรเขายังได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิเศหเศรษฐีนี่ ถ้าว่าเราฉลาดในการแสวงหาท่านทั้งหลายพิจารณาว่าเขา แสวงหาจากเท้าเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็ได้เป็นเศรษฐีได้หาเงินจากข้อมืออันเดียวอย่างนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้เขาหาเอาจากฟันของเราอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้ สรุปเลยว่า คนผู้มีความฉลาด สามารถที่จะแสวงหาเอาทรัพย์ที่เป็นโลกียทรัพย์ได้จากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจของเรานี้ ไม่ใช่ว่าจะไปแสวงหาที่อื่นแต่เพราะพวกเรา มองข้ามปัญหาใกล้ตัวแล้วก็มีแต่อยากสบายไม่แต่อยากได้ แต่มองข้ามปัญหาใกล้ตัวจึงแสวงหาสิ่งที่ไกลตัวออกไป ผลสุดท้ายแทนที่จะได้ผล กลับซ้ำใจเมื่อเราทั้งหลายแสวงหาเอาทรัพย์สมบัติในส่วนที่ เป็นทางคดีโลกจากร่างกายยาวหนาคืบนี้ สันใดพระอริยเจ้าทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านแสวงหาโลกุตตรทรัพย์ท่านก็หาเอาจากร่างกายยาวานาคืบนี้ไม่ใช่จะไปแสวงหาที่อื่นคือตาของเราที่มีอยู่นี้สามารถจะแลกเอาซึ่งโลกุตระได้หูที่ฟังอยู่นี้สามารถให้เกิดโลกุตระได้ จมูกที่ได้กลิ่นอยู่นี้ทั้งเหม็นทั้งหอมสามารถที่จะให้เกิดซึ่งโลกุตระได้ปากของเรานิดเดียวเท่านั้นสามารถทำให้เกิดโลกุตระได้ ร่างกายของเราทุกส่วนสามารถที่จะทำให้เกิดโลกุตระได้ท้องพองท้องยุบของเราที่พองขึ้นยุบลงนี้สามารถจะทำให้เกิดโลกุตระได้ หรือโลกุตระมาเกิดก็เกิดที่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องดูให้เป็นอย่าเป็นแต่ดูต้องกำหนดให้เป็นอย่าเป็นแต่กำหนด ที่หลวงพ่อว่าโลกุตระทรัพย์มันเกิดที่นี้ก็เพราะว่าเวลาจะบรรลุจริงๆแล้วบางทีก็เราเพ่งแต่ตาอย่างเดียวก็สามารถให้โลกุตระเกิดขึ้นได้ คือสามารถที่จะให้เกิดโสดาสกิทาคาเป็นต้นได้พวกเพ่งดูที่ตาอย่างเดียวกำหนดที่ตาอย่างเดียว สามารถที่จะบรรลุเป็นโสดาสกิทาคานาคาหันได้หากว่าเราพิจารณาดูแต่หูอย่างเดียว กำหนดเสียงอย่างเดียวได้ยินโน้ได้ยินหนอได้ยินโซ เมื่อเรากำหนดไปมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดสติ เมื่อเกิดสติแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นมรรคเห็นนิพพานได้มันเกิดที่ตรงนี้จมูกของเราก็เหมือนกันโลกุตระสามารถที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราสูดกลิ่นนี้กำหนดกินน้อกินน้อกินน้ออย่างเดียว ได้บรรลุสมาธิสมาบัติได้ฌานได้มรรคได้ผลที่ตรงนี้เวลาลิ้นของเราก็เหมือนกันเรากำหนดว่ารสน้อรสหนออย่างเดียว สามารถที่ให้สำเร็จซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพานได้หรือเรากำหนดที่กายของเราถูกหนอถูกหนออ่อนหนอแข็งหนออย่างเดียวก็สามารถที่จะได้ฌานในสมาบัติในมรรคได้ผลได้หรือว่ากำหนดพองหนอยุบหนออย่างเดียวสามารถที่จะได้มาซึ่งฌานซึ่งสมาบัติได้มรรคได้ผลได้หรือว่าเราจะกำหนดกามเวทนาสุขหนอสุขหนอหรือว่าทุกข์หนอ ทุกข์หนอทุกข์หนอไม่ต้องเอาอย่างอื่นทุกข์หนอทุกข์หนอสุขหนอสุขหนออย่างเดียว ก็สามารถได้ฌานได้สมาบัติได้มรรคได้ผลหรือว่าเรา จะกำหนดความคิดอย่างเดียวคิดหนอ คิดหนอคิดหนอกำหนดที่หัวใจของเราคิดหนอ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 ไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะได้ฌาน ได้สมาบัติได้มรรคได้ผลส่วนมากพวกกำหนดจิตอย่างเดียวนี่ส่วนมากจะได้ฌานเท่าที่สังเกตมาจะได้ฌานก่อนอย่างอื่น สรุปแล้วท่านทั้งหลายว่าร่างกายยาววานะคืบนี้ถือว่าเป็นสมบัติมหาศาลโลกิยทรัพย์ก็เกิดอยู่ที่นี้เป็นโลกิยทรัพย์ทั้งของมนุษย์ก็ดีของเทพก็ดีของพรหมก็ดีก็เกิดอยู่ที่นี้โลกุตตรทรัพย์โสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ก็เกิดอยู่ที่นี้ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นแต่เพราะพวกเราทั้งหลายถูกตัณหามานะทิฏฐิครอบงำเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลืมของที่มีอยู่ลืมตาลืมหูลืมจมูกลืมลิ้นลืมกายลืมใจลืมอาการพองอาการยุบลืมเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นต้นไปแสวงหาทรัพย์ภายนอกไม่แสวงหาทรัพย์ภายในไม่แสวงหาทรัพย์ที่อยู่ใกล้ตัวเองการบรรลุหรือว่าจะได้มาซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลไม่ได้ผ่านนั้นเป็นของหายาก ได้ยากเราจะสังเกตได้ว่าเวลามาประพฤติปฏิบัติร่วมกัน ส่วนมากชั่วโมงที่ปฏิบัติของเรานั้นมีน้อยมีเวลาส่งจิตส่งใจไปตามอารมณ์ซะเป็นส่วนมากมัวคลุกคลีกันคุยกันอะไรเป็นส่วนมากเวลาเดินก็ปล่อยอารมณ์เวลานั่งก็อยู่อารมณ์เวลากินก็ปล่อยอารมณ์ไม่ใช่หลวงพ่อว่าให้นะส่วนมากเมื่อเราปล่อยอารมณ์แล้วไม่รักษาอารมณ์ ท่านทั้งหลายเราจะเดินจงกรมนั่งสมาธิ วันนี้ถึงวันตายหลวงพ่อขอรับรองว่าไม่ได้อะไรเสียแรงเปล่าๆเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายไหนๆเราก็มาเพื่อปฏิบัติตนเองด้วยเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ด้วย ก็ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมออย่าให้เผลอไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชาขอท่านทั้งหลายอย่ามองข้ามปัญหาใกล้ตัวขอให้มองดูตัวของเราตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นถึงใจมองดูอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรามองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจของเราว่าใจของเรานั้นขณะนี้มันมีอะไรอยู่บ้างร่างกายของเรามีอะไรบ้างเรารู้แล้วแต่ใจของเรานะมีอะไรอยู่ในใจของเรานี่มันดีหรือมันชั่วมันดีสมบูรณ์แบบแล้วหรือยังหรือว่ามันยังไม่สมบูรณ์ มันบริสุทธิ์แล้วยังไม่บริสุทธิ์ มองดูที่นี้เราไม่เป็นวัวลืมตีนเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของเราทั้งหลายประทานแล้วผลที่เราต้องการมรรคผลสามัญญผลใดๆที่เราต้องการหากว่าเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางคือยังไม่ถึงโลกุตระ เราก็สามารถที่จะได้มาซึ่งโลกิยะ ในส่วนที่เป็นฌานเป็นสมาบัติหรือเป็นอภิญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามบุญญาธิการที่เราได้สร้างสมบรมไว้เอาละท่านทั้งหลายหลวงพ่อได้ชี้แนะแนวทางของการประพฤติปฏิบัติทั้งด้านพระวินัยคืออยู่ปริวาสกรรมแล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานเล็กๆน้อยๆก็เห็นว่าพอจะเป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติธรรมะของท่านทั้งหลายได้แล้ว จึงขอยุติ ในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมอารมณ์มาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมอารมณ์มา ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลาย เพียบพูนสมบูรณ์ไปด้วยสติสัมปชัญญะความเพียรสมาธิศรัทธาและปัญญา ขอให้ท่านทั้งหลายได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอภิญญา อริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระอมตะมหานิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ